คุณ
ว่าถิ่นใด
เสือนะ
กันดาร ได้
อันกรอก คุณเกษตร
สายน้ำหล่อเลี้ยงชีวา
กรอกเอกสารกรอกถือกรอกผิดแน่
เกิดตำนานเล่ามา
แต่ว่าเพิ่นก็ ตอบกลับแล้วนะคะ
ว่ามีปลาช่อนใหญ่มากมาย
เพิ่นตอบกลับมาแล้ว เพิ่นบอกว่าส่งพินมาให้แล้ว
ดินที่อุด
ทางไปรษณีย์
มด้วยป่าไม้เขาอ่าวลือนาม
ถ้าได้รับแล้วให้กรอกอีหยังเพิ่นนั่นแหละ
ป่าได้ มาอาศัยเขาป่าลืนใน
แม่นค่ะ
คงไว้ส
อีเมลส่งมาบอกแล้วนะคะเพิ่นส่งอีเมลมาแล้ว
มบู รณ์ ด้วยแรงศรัทธาที่หลั่งล้นมาเมื่อครามีงาน
ส่งแล้วรอกรอกใช่ไหม เพิ่นกำลังเดินทางมานะคะหัวเราะ
ไหว้กราบนมัส
หวานๆจ้าคนสวยนะคะ
การ ร่วมสืบสานมิให้เสื่อมสูญ
จากเสือ
เรามีหลวงพ่อองค์เดียวกันที่คอยค้ำจุน
เพิ่นนั่น ส่งอีเมลมาบอกแต่วันที่ 15 พู้นแหม
เชิงเสาบ้านเราสมบูรณ์
เพิ่นส่งมาบอกว่าให้กรอก เอกสารตั้งแต่วันที่ 15ค่ะตอนนี้ก็ 30ไปแล้วแหม
ชื่อมสะพานบุญ
ครึ่งเดือน ถ้าแม่นแต่ส่งแต่พุ่นแม่นได้แล้วนะคะ
ด้วยคุณ หลวงพ่อ
ถ้าแม่นส่งแต่เพิ่นบอก เพราะว่าบ่ได้เปิด Gmail เบิ่ง ขอบคุณจ้าพี่เสือนะคะ หัวใจโอบกอด รอรับเลยครับคุณแสงดาวนะคะ ขอบคุณนะคะ เพิ่นนั่นส่ง Gmail มาบอกตั้งแต่วันที่15ไหมค่ะ
แม่บางประกง
ให้กรอกเอกสารส่ง
สายน้ำหล่อเลี้ยงชีวา
ให้หยังล่ะ
เกิดตำนานเล่ามา
บ่ได้เปิดเบิ่งแหม
ว่ามีปลาช่อนใหญ่มากมา
อ๋ออั่งเปาบ่ค่ะ ฉลองเลี้ยงหมูน้อย
ย
สองตัว <laughs> แม่นบ่ค่ะคุณเกษตร
ดินที่อุด มด้วยป่าไม้
<laughs>
เขาอ่าวลือนาม
ถ้าเงินล้านมางวดนี้สิยืมอยู่ดอกสิเอาไปซื้อดอกกุหลาบให้ผู้สาว <laughs> ซื้อแต่กุหลาบนั่นน่ะโอ๊ยมันเหี่ยวกุหลาบ <laughs> หัวเราะแล้วก็หัวใจโอบกอด
ป่า ได้ มาอาศัย เอาป่าลือใน คงไว้ส มบู รณ์ ด้วยแรงศรัทธาที่หลั่งล้นมาเมื่อครามีงาน
ซื้ออันที่มันได้เบิ่งโดนๆตั่วเนาะค่ะเนาะ
ไหว้กราบนมัส
เออ อย่างงั้นก็ซื้อทองไปอย่างงี้แหม
การ ร่วมสืบสานมิให้เสื่อมสูญ
<chuckles> ซื้อทองไว้ เออ
เรามีหลวง
เป็นของหมั้นก็ได้เดะล่ะป๊าดโธ่
พ่อ องค์เดียวกันที่คอยค้ำจุน
<laughs> คุณเกษตรว่าป๊าดโธ่
เชิงเสาบ้านเราสม
จ้าน้องสาวประทายนะคะหัวใจโอบกอด <chuckles>
บูรณ์ชื่อมสะพานบุญ
คุณเกษตรหัวเราะ <chuckles> หัวเราะน่าจะอ้อมจั่งได้เบิ่งโดนนะคะถ้าดอกไม้น่ะเดี๋ยวมันก็เฉาแล้ว
ด้วยคุณ หลวง พ่อ
ซื้อไว้เป็นที่ระลึกไง จะไปซื้อดอกไม้ข้าวเหนียวก็ได้กินไม่มีประโยชน์ <chuckles> ถ้าซื้อเป็นทองล่ะเออฝากแล้วเวลาขัดสนมาก็ยังได้ขายได้อยู่ <laughs>
โรครุมเร้าเพราะเหนื่อยนี่ต้องมูฟแข็งแรงทุกวัย ดื่มแอนลีนทุกวัน
<chuckles> เวลาขัดสนมาก็ยังได้จำได้ล่ะ
New X EXP
ถ้าดอกไม้ซื้อมาแล้วมันไม่มีประโยชน์เนาะ
2.2 2 สนุกสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
เวลาที่ขัดสนมันก็จำนำไม่ได้เด้ดอกไม้ <chuckles> เว้าบ่คือเพิ่นเดะแสงดาวอะ <chuckles> ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ สาวผู้ไทยก็หัวใจโอบกอดนะคะ3ดวง ขอบคุณค่ะ เอา หรือว่าสิซื้อยกทรงกับกางเกงในให้ผู้สาวก็ดีเดะเนาะ
จากใจจำปีคนลุ่มน้ำชีน้ำตาร่วงหล่น
เวลาเพิ่นใส่ เราสิได้อยู่นำกันแหม <laughs> เอาคิดจั่งซั้นติค่ะ
กำคืนคืน
เอาอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดนะคะ
พอได้ฟังข่าวสาวเมือง
หัวเราะแล้วก็หัวใจโอบกอด
ปากเซ
<chuckles>
เรื่องราวความรัก
<laughs> เอารู้จักใช้เพิ่นบ่ล่ะ <chuckles>
สาวจำปาสักโดนรักโดนเท เหลือใจ แค่เด
รู้จักใช้บ่ล่ะ
หากายพังเทก็เหลือเยื่อใย
<chuckles> ซื้อไปเกิด อั่น ไซซ์น้อยก็สิใส่บ่ได้อีกล่ะนะคะ
บ่ต้องข้ามโค้งมาข้ามน้ำชีจำปีรออยู่
เกิดไซซ์ใหญ่ก็สิใส่บ่ได้อีก เออ
ห้องใจไม่ปิดประตู
<chuckles>
ยังคอยอายอยู่พร้อมเป็นคู่ใจ จำปาไม่มองสาวจำปีคนนี้
อืม <chuckles> คุณเสือหัวเราะ
ไง รับรองจะไม่เสียใจโทรนัดมาได้ส่งไลน์ทัก มา
<chuckles>